ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการกรีดกาบใบมะพร้าวบอนไซนะ เพื่อเปิดปากยอดนะฮะ แต่ตอนนี้รู้สึกใบมันจะออกมาแล้ว นะฮะ วิธีเปิด เปิดปากยอดมันคงไม่ต้องนะฮะ จะมากรีดกาบใบเพิ่มเติมแค่นั้นเองนะฮะ เพราะว่าตรงนี้ถ้าเราไม่กรีดมันก็ ก็จะเจริญเติบโตช้านะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยลูกมะพร้าวเนาะลักษณะนี้นะมะพร้าวมัน มันจะออกลักษณะของก้นมดนะพอมันโตมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะ รากมันก็จะออกตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ ผมพยายามจะบังคับให้ตูดมันขึ้นสูงๆอย่างนี้นะให้มันอย่างเงี้ย ให้มันเป็นอย่างเงี้ย อ่า ครับ วิธีกรีดก็ ไม่ยากนะเรามี มีกระเตอร์คมๆอยู่ใบเดียวก็พออ่าเดี๋ยวเรามากรีดตรงนี้ก่อนนี่นะ มองเห็นไหมเนี่ยกรีดตรงนี้ นี่ พอเรากรีดเสร็จแล้วก็มาฉีกๆนี่นะเนี่ยตรงนี้ ฉีกๆออกไปเนี่ย นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ตัดทิ้งเลยก็ได้นะเนี่ยตัดทิ้งเลย เนี่ย แต่ตรงนี้อย่าไปตัดทิ้งนะฮะตายนะลอง เนี่ย ถ้าเราตัดอาจตายได้นะ อืม เนี่ย นี่นะพอเรา พอเรากรีดเสร็จเราก็ดึงดึงนี้นะ เนี่ยดึงดึงเนี้ย เนี่ยดึงออกมานี้ ตรงนี้ก็ตัดทิ้งได้เลยนี้ เนี่ย เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเราเปิดแล้วเราแงะแงะมานี่นะแงะออกมา เปิดออกมาอย่างนี้ เนี่ยให้มันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยให้มันเป็นอย่างนี้ ตอนนี้มะพร้าวมันยัง ยังไม่นั่นนะยังไม่โตเนี่ยต้นมันยังเล็กๆอยู่เลย ผมจะเลี้ยงน้ำก่อนนะ เนี่ยผมจะเลี้ยงน้ำในกระบะนี้ ผมจะไม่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 ใส่ไม่ลงดินนะ เนี่ย เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้ ทีนี้เวลาเราตั้งลูกมะพร้าวนะก็ตั้งให้มันอยู่ลักษณะนี้นะ ตรงนี้เดี๋ยวมันปรับตัวมันเองมันจะงองอไม่เป็นไร ต้นไม่ตรงนะไม่สวยงามก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันปรับตัวมันเอง แต่ตอนนี้เราต้องทำอย่างนี้ก่อนให้มันอยู่อย่างนี้ นะฮะให้มันอยู่อย่างนี้ก่อนเนี่ย เนี่ย ให้มันอยู่อย่างนี้นะเนี่ย แล้วก็ เติมน้ำลงไป ทำไม่ยากนะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะใช้กาบมะพร้าวรองเยอะๆนะฮะ ให้มันมีความชื้น นะฮะเวลาน้ำมันแห้งน้ำมันลดก็ไม่เป็นไร ความชื้นมันมีมะพร้าวก็ไม่ตายนะ แต่ถ้าความชื้นมันไม่มีเนี่ยมะพร้าวมันก็เจริญเติบโตช้านะ เนี่ยก็เดี๋ยวประมาณสัก สองอาทิตย์หรือเดือนนึงเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พวกเราดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ก็จะได้มีสิ่งดีๆมาให้พวกเราได้ดูกันว่าต้นมะพร้าวบอนไซเขาทำยังไงนะ ตัวผมเองก็เรียนรู้ด้วยตัวเองนะอาจจะดูในคลิปบ้างนิดๆหน่อยๆ แล้วก็มาศึกษาเองว่าทำยังไงอะไรยังไง นะฮะ ต้นสวยๆก็เยอะนะฮะต้น ไม่ค่อยงามก็มีก็สลับกันไปนี่นะแต่เราทำเพราะใจเราชอบนะเรารักตรงนี้ ทำทำแล้วรู้สึกมันมีความสุขนะฮะ เพราะเราทำไปมันก็มีผลงานมันเห็นผลงานออกมา เนี่ย ก็อยู่ประมาณนี้นะ แต่แล้วเราก็ไปตั้งไว้ที่ร่มแบบลำไรลำไรนะมีแดดบ้างนิดหน่อย นะฮะแต่อย่าให้แดดจัดนะ แล้วก็อย่าอย่าให้มันอยู่ในร่มมากเกินไปคือไม่มีแสงแดดเลยก็ไม่ได้นะฮะเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ฝากพวกเราไว้แค่นี้ก่อนนะฮะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะครับสวัสดีครับ